ที่คุณภูมิธรรมพูดนั้นถูกครึ่งไม่ถูกครึ่ง เงื่อนไขของภาษีคือเงื่อนไขของการพ่วงเงื่อนไขทางภูมิรัฐศาสตร์เพื่อให้ไทยทำตาม แล้วเราก็จะลดภาษีเพราะแล้วถ้าเราต้องสูญเสียอิสรภาพของเราในการที่จะลดภาษี เพื่อให้มันตั้งฐานทัพให้กับเรา ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองวิพากษ์วิจารณ์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้อย่างเต็มที่สามกษัตริย์ได้อย่างเต็มที่ ตลอดจนห้ามไม่ส่งอุยกูร์กลับประเทศจีน เราต้องแลกกับของพวกนี้เพื่อให้มันลดภาษี แต่สิ่งที่เราได้กลับคืนมาก็คือว่าเอกราชของคนไทยหมดสิ้นไปกี่สิบปีก็ยังไม่รู้ ที่สำคัญทำให้เราเนี่ยกับจีนต้องทะเลาะกัน อเมริกาไม่ได้สนใจไทยหรอก สนใจสิ่งที่มันจะได้ เพื่อแลกกับภาษีบ้าๆบอๆนั้น เรากำลังถูกอเมริกาผลักดันให้เผชิญหน้ากับจีน โดยใช้ประเทศไทยเป็นยูเครนสอง เรากำลังเรือหายนะตอนนี้ ภูมิธรรมทำไมถึงไม่พูดตั้งแต่แรก ก็น่าจะปฏิเสธไปทันทีเลย บอกว่าทำไม่ได้หรอกครับประเทศไทยรับไม่ได้ แล้วคุณจะทำให้ผมทะเลาะกับจีนทำไมพูดแค่นี้มันตายหรือไง แล้วเราก็มีคนไทยอยู่จำนวนหนึ่งไม่เห็นภาพรวมในอนาคตประเทศไทยจะเป็นยังไง โอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยมาตั้งสิ เราได้ลดภาษี คุณพิจารณาหรือยังมันไม่ใช่ภาษีที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเลย เราไปยุ่งอะไรกับมันด้วยล่ะ เป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม ที่ฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนมาตั้งโรงงาน แล้วก็ใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานที่จะส่งออกไปที่อเมริกาต่อท่านผู้ชมเข้าใจยังเราไม่เคยได้อะไรอยู่แล้ว เราได้อย่างเดียวคือค่าแรงงานคน สิ่งที่เราต้องแก้ก็คือการตกงานของคนในโรงงานเหล่านั้นเท่านั้นเอง